ธนาคารกรุงเทพนะครับเปิดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับเมื่อเปิดบัญชีเงินฝาก e-Saving นะครับเปิดออนไลน์ง่ายๆให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมเป็นเงินฝากทั่วไปนะครับเงินฝากทั่วไปไม่ใช่ฝากประจำด้วยนะเพราะนั้นสามารถที่จะโอนถอนได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ง่ายยิ่งกว่าคือเปิดบัญชีผ่านออนไลน์ไม่จำเป็นต้องไปสาขาใดๆผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์แบบ e-Saving ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีออนไลน์เติมโอนจ่ายลงทุนง่ายๆผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพแอปเดียวนะครับทำได้ง่ายๆจุดเด่นของบัญชีนะครับ หนึ่ง ไม่ต้องมีสมุดบัญชีนะครับทำธุรกรรมได้ผ่านทางดิจิทัลและสาขาเท่านั้นแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการเปิดบัญชีนะครับการเปิดบัญชีม้าหรือการเปิดบัญชีเพื่อให้คนอื่นใช้นะครับมีความผิดตามกฎหมายนะครับห้ามเด็ดขาดนะย้ำอีกครั้งหนึ่งการเปิดบัญชีแบบง่ายๆไม่ใช่ว่าจะเปิดบัญชีแล้วก็ไปขายบัญชีคนอื่นได้ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นเปิดบัญชี เพื่อเราคนเดียวเท่านั้นนะเพื่อใช้จ่ายของคนเดียวเท่านั้นนะถ้าเกิดคุณไปเปิดบัญชีแบบนั้นและผิดกฎหมายนะครับมันจะทำให้คุณเดือดร้อนนะมีโทษทางอาญานะครับเอาละเปิดบัญชีง่ายๆไม่มีเงินฝากขั้นต่ำแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชีนะสะดวก ฟรีค่าธรรมเนียมข้ามเขตยกเว้นค่าธรรมเนียมการทำรายการข้ามเขตนะเพราะว่ามันเปิดผ่านออนไลน์ไม่มีเขต เติมโอนจ่ายลงทุนได้ทันทีเมื่อเปิดบัญชีสำเร็จก็พร้อมทำธุรกรรมได้ง่ายๆนะครับแถมอย่างหนึ่งคือดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การเปิดบัญชีใหม่ หนึ่ง ผู้เปิดบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปและเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย สอง เปิดบัญชีได้หนึ่งบัญชีต่อรายลูกค้าและก็ในนามบุคคลเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับเปิดบัญชีผ่านออนไลน์ Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับได้ที่ธนาคารกรุงเทพ เจ็ดโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกาได้นะครับ เอกสารประกอบการเปิดบัญชีนะครับบัตรประจำตัวประชาชนมีเลขประจำตัว สิบสาม หลัก จุดเด่นนะครับเปิดบัญชีได้ทุกที่สะดวกรวดเร็วนะครับผ่าน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพไม่มีกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีพร้อมยกเว้นค่าธรรมเนียมในการทำรายการข้ามเขตทำธุรกรรมสะดวกง่ายๆผ่านช่องทางดิจิทัลและสาขาธนาคารโดยไม่ต้องใช้สมุดคู่ฝาก ช่องทางในการทำธุรกรรมนะครับฝากเงินได้ทุกสาขาทั่วประเทศไม่สามารถที่จะถอนเงินฝาก ไม่สามารถที่จะถอนเงินผ่านสาขาธนาคารได้นะเพราะนั้นถอนผ่านตัว ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางดิจิทัลโดยจำนวนเงินและค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละช่องทางบริการเพราะฉะนั้นไปดูรายละเอียด นะครับผลิตภัณฑ์เงินฝากสะสมทรัพย์แบบ e-saving นะครับ วงเงินฝากไม่เกินหนึ่งล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินส่วนที่เกินจากหนึ่งล้านบาทอัตราดอกเบี้ยจะคิด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เวลาระยะเวลาการจ่าย ดอกเบี้ยนะครับ สองครั้งต่อปีนะครับ ทุกปลายเดือนมิถุนายนและธันวาคมของทุกปีเงื่อนไขการฝากถอนฝากเงินได้ทุกสาขาทั่วประเทศไม่สามารถถอนเงินผ่านสาขาธนาคารได้นะครับค่ารักษาบัญชีห้าสิบบาทต่อเดือนสำหรับบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปและฝากและยอดเงินฝากต่ำกว่า สองพัน บาท ช่องทางการติดต่อนะครับโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหนึ่งสามสามสามบัวหลวงโฟนนะครับหรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาหรือเว็บไซต์ bangkok bank นะครับ dot com นะครับ ข้อระวังการทำธุรกรรมข้ามเขตข้ามผู้ให้บริการอาจมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเพราะนั้นดูรายละเอียดให้ดีนะครับแล้วก็บัญชีนี้ได้รับความคุ้มครองเงินต้นและดอกเบี้ยจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามพระราชบัญญัติสถาบันคุ้มครองเงินฝากปี สองห้าห้าหนึ่งและที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยไม่เกินจำนวนตามที่กฎหมายนะครับรองรับนะตอนนี้น่าจะหนึ่งล้านบาทนะครับ ต่อธนาคารนะครับรวมทุกบัญชีนะในการเปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขที่เป็นการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญของการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าได้ทราบล่วงหน้าในระยะเวลาที่เพียงพอเช่นสามสิบวันผ่านช่องทางต่างของธนาคารเพราะนั้นก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะครับอ่ะ การคุ้มครองเงินฝากอย่างที่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่ปีหกสี่นะครับบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินบาทของผู้มีถิ่นที่อยู่นะครับในประเทศทุกประเทศจะได้รับความคุ้มครองภายใต้พรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากในวงเงินหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งรายผู้ฝากต่อหนึ่งสถาบันทางการเงินนะก็คือเอาง่ายๆต่อให้คุณมีบัญชีนะครับคุณจะไปแยกบัญชีแต่ถ้าเกิดอยู่ในสถาบันการเงินเดียวกันนะครับก็นับรวมทุกบัญชีไปนะครับและคุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงเทพมาณที่นี้ด้วยนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับ บัญชีเงินฝากที่อยากจะให้พูดคุยกันนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมมาพูดคุยแล้วก็หาข่าวสารต่างๆมาบอกกล่าวทุกๆท่านกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ยธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น